จริงๆถ้าเป็นปฏิทินโหรเนี่ยมีสองแบบนะครับอ่าไปพูดละกันแต่ก่อนแต่มีอีกมีมีสองแบบละกันบางแบบเนี่ยคือก่อนสองมีนาแล้วมังกรมาตรงเนี้ยนะครับแต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามังกรเนี่ยตอนนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในรอบสามสิบปี
ครับ
โอ้โห
ก็แสดงว่าต้องดีมากๆเพราะได้ตำแหน่งเกษตรด้วย
อ่า ยิ่งใหญ่ใช่ยิ่งใหญ่มั่นคงยั่งยืนแข็งแกร่งนะครับในรอบสามสิบปีนะครับดวงของคุณนับจากนี้ไปพอผ่านช่วงนี้ไปนะครับอะไรลงตัวปรับเปลี่ยนลงตัวแล้วดวงคุณจะดีที่สุดในรอบสามสิบปีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร
ว้าว
ครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับผมกับพวกเราสามคนนะครับผมทางช่องนะครับท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับหรือว่าใครสามารถติดตามผลงานของเราได้ที่แฟนเพจ Facebook นะครับเหมือนกันนะครับที่ชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชนะครับเช่นเคยครับวันนี้เราสามคนนะครับผมอาจารย์แบงค์มหาทศดารานะครับแล้วก็มากับอาจารย์ซันมหาทศดาราแล้วก็อาจารย์ดุ๊กมหาทศดารานะครับวันนี้ก็เราอยู่ในช่วงรายการอะไรครับอาจารย์ดุ๊ก
ครับผม ครับ
<coughs> พาดวงชะตากับอาจารย์ซันนะครับผม
ทันใช่ครับ
ก็ อี พี นี้ดำเนินมาเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย
ที่สองนะครับที่สองแล้วครับอาจารย์แบงค์อ่าอ่าเรียบร้อยแล้วครับอาจารย์แบงค์
ที่สองแล้วนะครับอี พีแรกเราไปเรียบร้อยแล้ว นะครับผม ซึ่งอี พี นี้เราจะมาพูดถึงลัคนาอะไรเอ่ย
เอ่อลัคนามังกร
ลัคนามังกรนะครับก็ราศีก็สามารถดูได้ถูกต้องไหมสำหรับคนที่มีราศี
มังกรว่าเหตุ ได้ครับได้ครับ อ่ามังกร
มังกรก็ดูได้
ก็ดูได้เหมือนกัน
นะครับ เอาละครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าอาจารย์ดุ๊ก
ครับ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเรามาถามอาจารย์ซันกันเลยดีกว่า
อ่า
ว่าลัคนามังกรในเดือนพฤษภาคมนี้
อ่าโอเคเดี๋ยวอนุญาตนะครับ
เป็นยังไงบ้าง อ่าครับผม
อ่าครับ
อ่าอนุญาตนะครับ
ก็เริ่มที่ขอขอย้อนย้อนคนมังกรก่อนนะครับ คนมังกร
อืมฮึ
ภาพรวมนะครับ คนมังกรเนี่ยนั่งนั่งอยู่ตรงนี้ถึงสองคนนะครับ
สองคนเลย
ครับผม
อ่ามีทั้งผมทั้งอาจารย์ดุ๊ก
ครับ
โอ้โ
นะครับ
ผมโอ้โหเป็น
ห
<laughs> ลัคนามังกร
ไง สนุกเลยครับลัคนามัง
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
อ่า
สนุกมากครับ
ลัคนามังกรนะครับ
เหนื่อย
ผมผมบอกก่อนว่า อี พี ที่แล้ว เมษนะครับถือว่าเป็นดวงเมืองเราเราตามใจพวกเรากันเองนะครับอ่าเมษคือดวงเมืองนะครับแล้วก็ดวงดวงทีมงานเราดวงลูกศิษย์ผมนะครับเนี่ยมีลูกศิษย์มีทีมงานอยู่รอบๆเต็มเลยนะครับแต่ออกจอแค่สามคนมันออกได้เยอะกว่านี้ไม่ไหวละ
อืม ครับ <laughs> อืม ครับผม
เราจะเอา
เต็มจอแล้ว <laughs>
อ่าเราจะเอาคนที่อยู่ตรงนี้ก่อนเราจะไม่เรียงตาม
อ่า
ปกตินะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตุล
ครับผม ก็
ตุลดีไหมอ่าตุลตุลตุลของอาจารย์แบงค์นะครับอ่า
ตุล อ่าได้ดีครับผมเอง <laughs> อยากรู้เหมือนกันเป็นไงบ้าง
อ่าแล้วก็เดี๋ยวรอท่านผู้ชมก็ request กันมาละกันนะครับว่าจะเอาลัคนาไหนก่อนนะครับทีนี้
ครับผม
ได้ครับ
มังกรเนี่ยต้องบอกเลยว่าคนเกิดมังกรเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยโหเป็นไงครับอุปสรรคเยอะพอสมควรสองปีกว่าที่ผ่านมาต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนต้องฝ่าฟันนะครับแต่มันผ่านหมดแล้วนะครับ
อืม ผ่านหมดแล้ว
อ่าตอนนี้ผ่านหมดแล้วนะครับตอนนี้เราเหมือนกำลังจะลืมตาอ้าปากละนะครับถึงถึงจะมีสะดุดเล็กๆบ้างระหว่างทางนะครับตะขุกตะขากบ้างเนื่องจากว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของเราเนี่ยนะครับอ่าอาจจะยังเสวยฤกษ์ที่ยังไม่ได้เกณฑ์เท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการที่ดาวประจำตัวของลัคนามังกรเนี่ยนะครับของคนมังกรเนี่ยจะเดินถอยหลังกลับลงสู่วินาศอีกในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วดาวก็ไล่ล่ากันระหว่างดาวพระเสาร์กับพระพฤหัสนะครับไล่ล่ากันอย่างเงี้ยขึ้นมามังกรเดินหน้าพฤหัสเสิร์ชนะครับวิกลจริตเดินหน้าตามมังกรถอยหลังวิกลจริตพฤหัสก็ถอยหลังตามเป็นการไล่ล่ากันเป็นการวิปริตนะครับของดวงโลกดวงเมืองไทยแล้วก็ดวงทุกคนย่อมได้รับผลกระทบนะครับอย่างเช่นเหตุการณ์โควิดผมบอกใบ้ให้ว่าหลังจากโควิดแล้วไม่รู้ละก็ให้ตั้งสติกันให้ดีมันก็มีเรื่องอื่นๆตามมานะครับแต่ผู้ที่มีสติเท่านั้นนะครับที่จะได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนะครับเรื่องดีๆก็จะมีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนะครับ
อืม อืมฮึ อ่า อืม อืมฮึ อืม อืม ก็จะมี มีเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้มาพูดถึงมังกรนะครับมาพูดถึงมังกรนะครับมังกรเนี่ย
อืมมังกร
ภาพรวมนะครับเดือนพฤษภานะครับก่อนพฤษภาเนี่ยนะครับมังกรเนี่ยตั้งแต่สองมีนา
ครับ
นะครับปีนี้ปีนี้ปีอะไรครับ
ปีนี้
หกสาม
ปีหกสาม
<laughs> ปีหกสามนะครับตั้งแต่สองมีนาปีหกสามเป็นต้นมาเนี่ยนะครับจริงๆถ้าเป็นปฏิทินโหรเนี่ยมีสองแบบนะครับอ่าไปพูดละกันแต่ก่อนแต่มีอีกมีมีสองแบบละกันบางแบบเนี่ยคือก่อนสองมีนาแล้วมังกรมาตรงเนี้ยนะครับแต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามังกรเนี่ยตอนนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในรอบสามสิบปี
ครับ
โอ้โห
ก็แสดงว่าต้องดีมากๆเพราะได้ตำแหน่งเกษตรด้วย
อ่า ยิ่งใหญ่ใช่ยิ่งใหญ่มั่นคงยั่งยืนแข็งแกร่งนะครับในรอบสามสิบปีนะครับดวงของคุณนับจากนี้ไปพอผ่านช่วงนี้ไปนะครับอะไรลงตัวปรับเปลี่ยนลงตัวแล้วดวงคุณจะดีที่สุดในรอบสามสิบปีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร
ว้าว อือ
ครับผม
นะครับ
หือ
อ่านะครับตอนนี้อันนี้คือภาพรวม
เหนื่อย เหนื่อยมาแล้วก็
อ่า
ครับผม
แล้วก็กลับมามีความชื่นอกชื่นใจขึ้นมาอีกทีหนึ่งกับ
อืมฮึ
ครับ
ใช่
ราศีมังกร
อันนี้ก็คือภาพรวมเนาะที่ผ่านมาทีนี้
ครับ ครับ
ถ้าเรามาเจาะลึกเลยแล้วกันเข้าประเด็นกันเลยดีไหมฮะอาจารย์ดุ๊ก
ครับครับได้ได้เดี๋ยวจะยาว
ดีครับ
อ่าเดี๋ยวจะยาวไปทีนี้เอานะครับเราอยากรู้เรื่องการเงินนะครับในเมื่อว่าดีแล้วเนี่ยการเงินเขาจะดีถึงขนาดไหนอาจารย์
<laughs>
อ้าว
สั้น
อ่า มันแปลกอยู่อย่างหนึ่ง
อ้าวยังไงเอ่ยอ่ายังไงฮะ
อ่าอาจารย์แบงค์อาจารย์ดุ๊กคือลัคนามังกรเนี่ยตอนนี้เหมือนจะดีนะ
ครับผม
อ่า
ครับแต่การเงินกลับมีปัญหาบ้างนะครับมีปัญหายังไงนะครับการเงินชาวมังกรเนี่ยการเงินเนี่ย
อ้าว อ่า อ่าฮะ
ดาวประจำการเงินคือดาวราศีกุมดาวกระดุมพระเนี่ยคือดาวพระราหูนะครับ
อือหือ
พระราหูเนี่ยคนอื่นเนี่ยเวลาพระราหูมาเล็งพระราหูมามาทับเนี่ยกลัวพระราหูเป็นตีโกนกลัวแต่มังกรนะครับกลับว่าเขาเรียกว่าอะไรขาดเธอไม่ได้
อือหือ ครับ ยังไงเอ่ย อ้าวขาดเธอไม่ได้
<laughs> ขาดพระราหูไม่ได้พระราหูเป็นคู่มิตรกับชาวมังกรพระราหูเป็นดาวกระดุมพระของชาวมังกรนะ
อือหือ
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พระราหูไปตกที่ภพอริที่
อ้าว
อะไรครับเรือนเมถุน
เมถุน
เมถุนอยู่
นะครับกระดุมพระแปลว่าการเงินอริแปลว่าอุปสรรคศัตรูถูกไหมครับอ่า
อืมใช่ครับใช่
เพราะฉะนั้นเป็นยังไงครับการเงินของชาวมังกร
ก็มีสะดุด
มีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายนะครับมีเกณฑ์ต้องใช้จ่ายเยอะพอสมควรแต่ในตำแหน่งนี้ได้ปกิณกะโชคนะครับแล้วก็จากดวงแล้วเนี่ยนะครับตัวเองได้เกษตราธิบดีนะครับทำให้ปัญหาการเงินเนี่ยไม่หนักหน่วงนะครับไม่หนักหน่วงเหมือน
ใช้จ่ายเยอะ อืม
ผ่านได้ใช่ไหม
ช่วงก่อน ผ่านได้ผ่านไปได้แน่นอนนะครับดีกว่าช่วงก่อนสองมีนาดีกว่าปีที่แล้วแน่นอนชาวมังกรนะครับอ่า
อ่าฟังแล้วสบายใจได้
ครับแล้วช่วงนะครับอันนี้จริงๆพูดเลยไปให้สิบกันยาเป็นต้นไปการเงินของชาวมังกรจะดีขึ้นเรื่อยๆแต่
อ๋อ
กันยา
แรกๆยังไม่ดีมากนะ
กันยาปีนี้
กันยาปีนี้แหละครับกันยาหกสามนะครับแต่จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนจะเริ่มอยู่ตัวเนี่ยคือมีนาหกสี่จะเริ่มดีขึ้นไปอีก
อ่า
ครับผม
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินเนี่ยนะครับบอกเลยว่าต้องรอหน่อยนะครับ
อืม
อืม
แต่ผ่านไปได้นะครับเอาตัวรอดได้นะครับการเงินดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวราพะดาวราพะเพิ่งมาทับลัคนานะครับเพิ่งมาทับลัคนาปกติได้มหาอุดเนี่ยตรงลัคนามังกรเนี่ยนะครับก่อนวันที่หนึ่งเนี่ยมันน่าจะดีแต่เผอิญเนี่ยมันแปลกอีกเหมือนกันชาวมังกรเนี่ยเวลาที่ดาวราพะได้มหาอุดทับเรือนลัคนาเนี่ยเป็นราพะพันธุเนี่ยทับลัคนาเนี่ยกลับดีถ้าไม่มีดาวพระเสาร์อยู่ตรงนี้
ผ่านไปได้ อืม อ่า
อืม
นะครับเผอิญเจ้าของบ้านอยู่
อืม
นะครับเจ้าของบ้านอยู่เสาร์กับอังคารเป็นคู่อะไรครับคู่สงคราม
คู่
อือหือ
คู่สงครามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้ช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเดือนสองเดือนที่ผ่านมาชาวมังกรค่อนข้างเครียดค่อนข้างกดดันค่อนข้างต้องต่อสู้
สงคราม
อืม
นะครับอ่าแต่ก็มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะแยะนะอย่างที่บอกเพราะว่าอังคารเป็นมหาอุดก็ให้เรื่องดีเสาร์เป็นเกษตรก็ให้เรื่องดีต่างคนต่างให้เรื่องดี
ครับ ดีอืม
แต่ เขาก็ขัดแย้งกันเองในตัวเพราะนั้นมีทั้ง
อืม
อืม
ดีทั้งร้ายเข้ามาตลอด
ครับผม
นะครับยกเว้นคนที่มีเขาเรียกว่าทักษาจรนะครับที่
อืม
อังคารนะครับเป็นกาลากินีเสาเป็นกาลากินีพฤหัสเป็นกาลากินีกุมลัคนาอันนี้ค่อนข้างเหนื่อยหนัก
อ่า
นะครับอันนี้คือมันเจาะลึกแล้วเราไม่พูดกันขนาดนั้นเราพูดภาพรวมนะครับเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ ครับผม
ดาวตอนนี้นะครับดาวลาภะเคลื่อนไปเมื่อวันที่ หนึ่งนะครับคือเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับลาภะไปทับกระดุมพระนะครับได้ตำแหน่งอุจจาภิมุขต้องมีเรื่องดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินแน่นอน
อืม
ครับ
ถ้าท่านยังไม่ได้ขึ้นเงินเดือนนะครับคงไม่มีหมอดูคนไหนกล้าทายเนาะกล้าทายว่าจะได้งานจะได้ขึ้นเงินเดือนช่วงโควิดอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะทายร้ายกันหมดเลย
อืม อืม อ่าฮะ
แต่ผมไม่สน ผมทายว่ามังกรยังมีเรื่องดีๆเข้ามามีเรื่องดีๆเข้ามาตั้งแต่มีนาแล้วแหละมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วล่ะคนอื่นร้ายยังไงมังกรมีเรื่องดีเข้ามาแต่เรื่องร้ายของมังกรก็เข้ามาไม่หยุดหย่อนเหมือนกันนะครับเพราะนั้นเรื่องดีๆเกี่ยวกับการเงินเนี่ย
อืม อืม
ผมให้กำลังใจนะครับว่าต้องมีแน่นอนนะครับ
อืม
ครับผม
โอเคเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินโดยรวมเนี่ยนะครับถึงจะมีแย่แต่ก็มีดีเข้ามาอ่ารายจ่ายเยอะแต่รายรับพิเศษจะเข้ามา
ก็ ครับ มีดี อืม
ไม่หยุดไม่หย่อนอ่า
อืม ครับผม
แต่เมื่อเปรียบเทียบกับที่ผ่านมาก็ถือว่าดีขึ้นมาก
ดีขึ้นมากดีขึ้นมากกว่าปีที่แล้ว
ขยับขึ้นมาแล้ว
หายใจคล่องแล้วนะฮะชาวลัคนามังกร
นะครับอืม อืม
ครับ
โอเค อันนี้ก็คือเรื่องของการเงิน
ครับ
นะครับ การงานเป็นไงบ้างอาจารย์ซัน
การงานนะครับการงานเนี่ย
อ่าแต่ทำไมถอนหายใจแบบนี้ครับ
อ่า
เดือนที่แล้วเดือนที่
<laughs> อ่า
เหนื่อยไหม
แล้วการงานการงานเนี่ยคือดาวศุกร์
อืม
ดาวศุกร์เนี่ยนะครับเดือนที่แล้วอยู่พฤษภได้ตำได้ปุตตะนะครับได้ตำแหน่ง
ครับผม อืม
มหาเกษตร
เป็นเกษตรด้วย
นะครับตรีโกณกับลัคนานะครับดีไหมศุกร์ตรีโกณกับลัคนาได้เกษตรย่อมดี
ดีมาก
ย่อมดีนะครับการงานได้ความมั่นคงได้อะไรต่างๆแล้วชาวมังกรเนี่ยคือช่วงที่แย่เนี่ย ก็มีเรื่องดีนะคือดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ปีที่แล้วเนี่ยเดินหน้าเดินหน้าโคจรตามปกติไม่วิกลจริตเลย
อืม อือฮึ
นะครับดีมาตลอดนะครับเกี่ยวกับเรื่องดาวการงาน ที่มันไม่ดีเนี่ยในเรื่องการงานในเรื่องการงานที่มันไม่ดีแทรกเข้ามาเนี่ยเนื่องจากดาวเสาร์ตกวินาศในปีที่แล้วนะครับอ่ามันเลยมีดีมีร้ายแต่เรื่องการงานเนี่ยก็พอเอาตัวรอดมาได้ตลอดแต่ตอนแต่ตอนเดือนที่แล้วเนี่ยการงานได้เกษตรนะครับอาจจะเหนื่อยเหนื่อยตรงไหนตรงที่ศุกร์กับเสาร์เป็นคู่อะไรครับ
อ๋อ อืม
อ่า
ศุกร์
คู่ศัต
สู้ศัตรู
เสาร์
คู่ศัตรูนะครับแต่เรื่องดีๆถ้าศุกร์อยู่ตรงพฤษภเนี่ยให้ข้อดีให้เรื่องดีกับมังกรเป็นอย่างมากแต่เผอิญเนี่ยเสาร์ดันมาอยู่ในช่วงนี้ไม่อยู่มานานไม่อยู่มาสามสิบปีแล้วตอนนี้อยู่เพิ่งกลับมาอยู่นะครับมันก็อึดอัดศุกร์ก็งงว่าเอ๊ะมาทำไมปกติจะให้คุณทำไม
ครับผม อืม
ตัวเองมาก้างขวางคอเดี๋ยวเขาให้คุณเองแหละคุณไม่ต้องยุ่งอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยเดือนที่แล้วเนี่ยมันก็มีทั้งเรื่องดีและไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามานะ
มาผสมกัน
อืม
ครับเรื่องดีก็คือการงานมั่นคงการงานมีอะไรดีๆเข้ามานะครับแต่ก็มีศัตรูมีคนไม่ชอบคอคุณมีคนจ้องแทงข้างหลังคุณมีคนอิจฉาคุณในเดือนที่แล้วนะครับ
มาผสม
อืม
พอมาเดือนนี้พระศุกร์ย้ายลงอริเรื่องการงานก็อาจจะเริ่มมีอุปสรรคเริ่มมีปัญหาละนะครับคนที่จ้องคุณไว้อริทั้งหลายปัญหาทั้งหลายที่มันฟักตัวอยู่เนี่ยตอนนี้มันจะเริ่มแผงฤทธิ์ออกมาในเดือนนี้แล้วนะครับประกอบกันเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งดาวศุกร์จะโคจรถอยหลังนะครับทีเนี้ย
อืม อืม
บอกเลยว่าค่อนข้างเหนื่อยแต่มีวิธีแก้นะครับ
อือฮึ
ครับผม
อ่าตอนนี้ดาวศุกร์เนี่ยไปโคจรไปอยู่กับดาวการเงินคือกระดุมพระ
กระดุมพระของเรา
นะครับก็มีโอกาสที่มีโอกาสดีโอกาสดีคือมีโอกาสที่จะได้ขึ้นเงินเดือนเพราะราหูเป็นปกิณกะโชค
ครับ
นะครับอาจจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอะไรต่างๆพูดยาวไม่ได้ให้สัญญาณมาแล้วว่าเวลาผ่านไปเยอะแล้วนะครับทีนี้แต่ข้อเสียคือศุกร์ตกอริอยู่ดีนะครับสุกสุกตกอริอยู่ดีเพราะฉะนั้นการงานของคุณคุณต้องใจเย็นๆนะอย่าวู่วามอย่าปะทะเด็ดขาดในช่วงนี้นะครับ
อืม อ่า อืม อืม
อ่า
ต้องใจเย็น
ถูกต้องแต่ข้อดีก็คือเสาอยู่ตรงนี้ศุกร์อยู่ตรงนี้ตีโกนกันก็เป็นคู่ศัตรูตรงนี้ อาจจะผ่อนคลายความกดดันลงไปได้บ้างนะครับอ่านะครับในเรื่องในเรื่องการงานเนาะอันนี้
ๆอืม ครับการงานนะครับก็รวมๆแล้วก็ยัง
ครับผม
เหนื่อยอยู่แต่ว่าก็
ยังเหนื่อยอยู่แต่เอาตัวรอดได้
เอาตัวรอด
นะ
ก็ผ่านไปได้
ได้นะครับ
คือมันจะดีอย่างเสียอย่างตลอดเรื่องการงานของชาวมังกรช่วงนี้ต้องทำใจนะครับแต่ว่าไม่ร้ายอย่างเดียวนะแน่นอนนะครับ
อ่าฮะ อืม ครับ ครับผม ไม่เป็นไรยังมีตังค์ใช้อยู่
มีตังใช้อยู่แน่นอนถึงรายจ่ายรายจ่ายจะเยอะแต่รายได้ก็ก็มีเข้ามาตลอดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีโอกาสจะกู้บ้านกู้รถอะไรด้วยซ้ำนะครับแต่แต่ประสบกับปัญหาอาจจะเป็นวิกฤตของโลกนะครับบางท่านอาจจะสมหวังแล้วก็มาทุกข์ตอนนี้หรือบางท่านอาจจะโอ้โชคดีที่ไม่ได้กู้นะครับสำหรับชาวมังกรมันจะ
อ่านั้นหายห่วงได้ <laughs> ก็มีเข้ามานะครับผม อืม ครับผม อ่า
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องกู้บ้านกู้รถซื้อบ้านซื้อรถที่ผ่านมานะครับนะ
โอเค ครับผมอ่ะนะครับเรื่องการเงินการงานแล้วต่อไปเรื่องสุขภาพบ้าง
อ้าวโอเคสุขภาพยังไง
อ่าเป็นไงบ้างเอ่ยสุขภาพในเดือนพฤษภา
สุขภาพตอนนี้นะครับสุขภาพของชาวมังกรตอนนี้ดาวมรณะนะครับที่จะทายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเพราะเราไม่รู้วันเกิดนี่เนาะเราไม่รู้ดาวลอยนะถ้าเกิดรู้เนี่ยก็จะไปทายอะไรครับดาวอายุ
ครับผม อืม
ถูกไหมอ่าถ้ารู้เราก็จะไปดูดาวตอนเขาเกิดอันนี้คือดาวบนท้องฟ้าเดียวเรารู้อย่างเดียวว่าเขาลัคนามังกรเราทายคนเป็นล้านคนนะครับเพราะฉะนั้นเราเราจะทายที่ไหนทายที่ดาวมรณะละกัน
มรณะนะครับผม
อ่าดาวมรณะดาวอริเราทายมรณะมรณะได้มหาอุดบางคนบอกโอ้ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้จริงไหมก็จริงมรณะได้มหาอุดทำฉากกับลัคนานะครับแล้วก็ดาวเจ้าเรือนทำเอ่อเขาเรียกว่าได้คู่ธาตุไฟ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องความเครียดนะครับไมเกรนที่ผ่านมานะครับกระดูกการปวดหัวนะครับ ต้องอดทนต้องอดทน
ครับผม
มันมาจากสภาวะจิตใจนะครับมาจากสภาวะจิตใจของท่านนั่นเองนะครับ
อืม อืม
ครับ
ถ้าจิตใจของท่านเนี่ยนะครับผ่อนคลายนะครับเรื่องโรคภัยตรงนี้ก็
ครับ
จะเบาบางลงนะครับจะเบาบางลงเพราะว่าตอนนี้นะครับดาวอาทิตย์คือดาวมรณะเนี่ยนะไปประกอบกับดาวพระพุธนะครับพระพุธคืออะไรครับ
อืม ครับ
การพูดการเจรจา
ใช่แล้วก็พระพุธก็เป็นอริด้วยเป็นสู่พระด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ข้อข้อเสียคือสุขภาพของท่านนะครับอาจจะมีปัญหาก็จริงนะครับอาจจะ
อืม
ค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะปวดเมื่อยตามร่างกายอะไรต่างๆนะครับพลังชีวิตเนี่ยเหมือนมันมีเยอะแต่มันก็ถูกใช้ออกไปเยอะนะครับแต่ข้อดีก็คือศัตรูของท่านจะทำอะไรท่านไม่ได้ถนัดในช่วงนี้
ครับผม อืม
นะครับเพราะอริไปเจอกับมรณะนะครับ
อ๋อ
อืมครับผม
อืม นะครับอ่า
ก็คือ
จ้องทำลายแต่เข้า
อืม
แต่แต่เขาไม่ถึงตัว
ไม่ถึงตัว
ใช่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 
อืม ก็ถือว่า
อืมนั่นแหละ
ดีก็ยังดีนะ
อ่าผมจะพยายามพูดในข้อดีแล้วกันข้อเสียจะเตือนให้ระวังไว้แต่ถ้าอะไรที่มันพูดแล้วมันไม่มีประโยชน์ก็อย่าพูดให้จิตตกกัน
ยังดี ครับผม อ่า
ครับผมใช่
นะครับอืม
อันนี้ก็เรื่องสุขภาพอันนี้
ครับ
จบแล้วเนาะสุขภาพ
อ่าจบละจบละครับอ่าถ้าอยากรู้อะไรก็ถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ละกัน
โอเค ได้ครับผมก็เรื่องสุดท้ายสุดท้ายแล้วอาจารย์ซัน
นะครับ ครับ ครับ
โอเค
นะครับเรื่องความรัก
เออ
อ่า
โอ้
เป็นยังไงบ้างอ่าเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงบ้างความรักช่วงนี้
ความรักของชาวมังกรเนื่องจากว่าชาวมังกรเนี่ยนะครับดาวแห่งความรักคือดาวปัตตดีเนี่ยคือดาวอะไรครับดาวพระจันทร์ดาวพระจันทร์โคจรเร็วไหมสองวันครึ่ง
ครับ
โอ้เร็ว
เปลี่ยนราศีอ่าเพราะฉะนั้นมันจะทำนายยากนะครับเขาจึงมาทำนายดาวพระศุกร์นะครับแทนนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับตอนนี้ทำมุมอรินะครับทำมุมอรินะครับแล้วก็เรามาดูเรามาดูตำแหน่งต่างๆนะครับตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม อ๋อ
มันไม่ค่อยที่จะเอื้ออำนวยนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักของชาวมังกรในช่วงนี้
อืม
ครับผม
นะครับชาวมังกรช่วงนี้ถ้ามีความรักนะครับก็จะเป็นความรักแบบเขาเรียกว่า ยังไม่ใช่ช่วงที่จะจีรังยั่งยืนนะครับยังไม่ใช่ช่วงที่จะลงหลักปักฐาน
อืม อืม
อืม
นะครับถ้าเป็นรักช่วงนี้นะครับเป็นรักแบบฉาบฉวย
อืม
นะครับเป็นรักแบบเอ่อเขาเรียกว่า the lover แบบไพ่
อืม
นะครับอ่าเป็นเป็นเป็นรักภายนอกไปก่อน
<laughs> รักภายนอก
นะครับอย่าพึ่ง
แบบประทับใจกันเฉยๆอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่อย่าพึ่งแต่งงาน
คบคบกันไปก่อนอย่างนั้นใช่ไหม
อ่า
อ่าอย่าพึ่งแต่งงานช่วงนี้พูด
ครับ
อืม
กันตามตรงนะครับอย่าพึ่งแต่งงานช่วงนี้นะครับ
อ่า ก็ความรักก็ยังไม่ได้เด่นมากในเดือนนี้
ยังไม่ได้เด่นยังไม่ได้เด่นนะครับ
อ่า
อย่าเพิ่งทะเลาะกับแฟนของท่านนะครับท่านที่คบหากันนะครับพูดง่ายๆคือดาวความรักตกอรินะครับจะเป็นยังไงล่ะก็คุณอาจจะมีความเห็นไม่ตรงไม่ลงรอยกันต่างคนต่างใช้อารมณ์มีพระราหูร่วมอยู่ด้วย
อ๋อ อันนี้คือ อันนี้คนมีคู่
ใช่
ใช่คนมีคู่ถ้าคนไม่มีคู่คุณก็อาจจะไปเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือคุณมีคู่อยู่แล้วแล้วคุณไปหลงรักคนอื่น
อืม อืม อ๋ออันนี้ก็ต้องระวัง
อ่า อันนี้ก็ต้องระวังนะครับอ่า
ครับผม
อ่าโอเคอันนี้ก็ทั้งหมดครบละนะครับ
ครับ
บทสรุปของดาวเอ่อราศีเอ่อราศีมังกรลัคนามังกร
ทั้ง การเงินการงาน
ลัคนามังกรเนี่ยเดือนเดือนเนี่ยนะครับเป็นเป็นเดือนที่ในเรื่องการงานต้องอดทนในเรื่องความรักต้องอดทนนะครับแต่โดยรวมเนี่ยดาวพระเสาร์คือดาวประจำตัวยังไงเนี่ยก็ยังได้เกษตรอยู่ถึงจะเริ่มเตรียมตัวจะถอยหลังเราก็ตามนะครับมันก็จะเหนื่อยขึ้นนะครับแต่ยังไงมันยังมีพลังพิเศษนะครับในการคุ้มดวงชะตาอยู่เพราะฉะนั้นคุณจะผ่านเดือนนี้ไปได้แต่ต้อง
อืม ครับ ประจำตัว อ่า อืม
ใจเย็นต้องสุขุมต้องรอบคอบนะอ่าเราทนมาได้ต้องกี่สิบปีแล้วนะครับผ่านช่วงนี้ไปให้ได้นะครับปีหน้าฟ้าใหม่นะครับปีหกสี่เนี่ยชาวมังกรจะดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอน
ว้าวนะ
ครับผม
อืมมีแต่ดีขึ้นดีขึ้นและดีไปอีกหลายปีห้าปีเจ็ดปีเลย
ครับก็ อ่า
โอ้ได้ยินอย่างนี้ได้ยินอาจารย์
นะครับ
ชื่นใจไหมเอ่ยอาจารย์ดุ๊ก
พูดอย่างนี้ก็ชื่นใจเนาะ
อ่า
ชื่นใจใช่ไหมฮะ
โอ้ชื่นใจเลย
ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนแปลง
ครับผม
ช่วงเปลี่ยนแปลง
อ่าช่วงเปลี่ยนแปลงแล้วมันมังกรนี่เป็นอะไรนานเปลี่ยนแปลงทีก็เปลี่ยนแปลงนานเพราะนั้นอดทนตอนนี้มันขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายมีเรื่องดีบ้างร้ายบ้างนะ
อืม อดทน อืมโอเค
อดทนนะครับอดทนเข้าไว้แล้วเดี๋ยวปีหน้าฟ้าใหม่ดีแน่นอน
ครับผม
นะครับ
โอเคสำหรับ
ครับผม
ตอนนี้ก็โอเคแล้วเนาะนะครับผมก็ต้องขอบคุณสำหรับนะครับทุกคนที่ติดตามนะครับรายการของเรามาตลอดเนาะอันนี้ก็เป็น
โอเค
อี พี ที่สองแล้วนะครับสำหรับลัคนาอ่ามังกรนะครับผมก็ขอบ
ครับลัคนาราศีมังกร
ลัคนาราศีมังกรก็ขอบคุณอาจารย์สั้นวันนี้มาให้ความรู้
ครับผม
ครับ
ของเรากับเรานะครับแล้วก็อาจารย์ดุ๊กด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้เราสามคนนะก็ต้องขอบคุณแล้วก็ต้องอ่าจะขอลาไปก่อนแต่ก็อย่าลืมนะครับอ่าสำหรับใครที่มีคำถามนะครับหรือว่าอยากฟังเรื่องอะไรเป็นพิเศษอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ข้างล่างคลิปนี้ด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดรูปกระดิ่งข้างล่างแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนะครับชาวลัคนามังกรคนอื่นๆจะได้มาดูตรงนี้ด้วย
อ่า ครับ อ่า อ่า
ครับ
นะครับผม
ใช่ครับ
เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้พอแค่นี้ก่อนโอเค
ครับ
ครับผม
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวหน้าสัวัสดีคร
คร บสวัสดีครับขอบัคุณครับ
บ
ครับ